หัวลาย
เงียบลง ครับสวัสดีครับ มาต่อ ไลน์เรนเจอร์ part สามกันนะครับ ซึ่งได้อัด part สามเพราะว่ารู้สึกรู้สึกดีใจมีกำลังใจครับ เพราะเห็น
ลาย
เห็นยอดวิวครับ แค่คนหนึ่งคนผมก็ดีใจครับครับ ไลน์เรนเจอร์วันนี้นะครับ ผมจะมา รีวิว stage พิเศษต่อครับ ไม่ใช่สิเล่นเก็บเลีโอนาครับเลีโอนาร์ดแม็กครับ นั้นอันดับแรกต้องขอขอบคุณเพื่อนๆครับ ที่ให้กำลังใจผมครับ ครับ งั้นต่อ part สามกันเลยครับ <coughs> ขออนุญาต เบาเพลงหน่อยครับ มาสิ ปิดเลยดีกว่า เปิดหรือปิดดีว่า เปิดแล้วกัน เพื่อให้ได้อรรถรสในการเล่น มา stage พิเศษกันเลยครับ
หมาลาย
ครับไปครับ stage พิเศษนะครับ วันนี้ จะเล่นด่านทะเลทรายสีทองไร้ที่สิ้นสุดครับ ไปเลยครับ กดลุยเลยครับ เอาของเผื่อไว้ก่อนครับ เพื่อน <coughs> แบบไปครับ กดมาก็ปล่อยนี่ครับไปกันก่อนครับ โอ้ยตอนนี้จะไหวไหมเรา ปล่อยเพื่อนไปกันก่อนแล้วกัน
มันโหดนะ
โอ้ยด่านนี้มันโหดจังวะ อ่า งั้นผมขออนุญาตเปลี่ยนด่านแล้วกันนะครับ อ่ามันยากจังวะด่านนี้ งั้นเอาเป็น เป็นด่าน เอาดีกว่าไป stage หลักเลยดีกว่าครับ stage พิเศษเดี๋ยว ไว้ว่ากันที่หลังครับ ครับร้อยสามแปดครับ ก็แอบไปเล่นเล่นมาเองมาครับ นี่ครับ
L L
ก็มีเฮ้ยด่านนี้มีเพื่อนติดอีกเนี่ย ด่านออกจะง่าย ครับด่านร้อยสามสิบแปดครับ
มาลา
ใช้ตัว กาชาครับ
อืม
เพลงที่ผมฟังก็
อืม
แล้วค่อยเอาให้ดูทีหลังทีนะครับปล่อยตัวนี้ไปกันครับ
เอเอ
เรียกเพื่อน เนี่ยเอาให้ดูครับ นะครับ เพลงนี้ครับ เพลง Live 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 My Life ครับ
อา
ก็ไปฟังกันได้ครับ เพราะดีครับ แล้วมาต่อกันที่นี่เลยครับ ไปครับ หลังที่กันอยู่ก็อัพแร่ไปครับ ครับ ก็ปล่อยนี่ครับใช้ขอใช้น้ำแข็งกันนะครับ จะได้รหัสเก่ามากครับ ไม่น่าลบทิ้งเลย อันนี้ก็ขอต้องขออภัยมีเสียงรบกวนครับ แบบเปิดเพลงให้ได้อรรถรสครับ หรืออาจจะมีเสียงคนร้องก็น้องผมเองครับ อย่า ก็อย่าถือสาครับ นี่ไปไล่ไปไล่หมาดิ ต้องต้องขออภัยจริงครับที่มีเสียง ต้องขออภัยจริงครับที่มีเสียงหมาครับ
ไอ้น้ำเมีย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ต้องขออภัยจริงครับที่มีเสียงหมาครับ อันนี้มันชอบเห่าครับ รถผ่านแม่งก็เห่าครับ พยายามหาวิธีแก้นะครับ เดี๋ยวจะไปตัดตัดเสียงออกทีหลังกันครับ เพลงหมดซะละ อืม ฟังเพลงอะไรดีวะ
ครับผม
เดี๋ยวจบ เดี๋ยวจบตอนนี้จะไปฟังเพลงกันนะครับ
ใช่ครับ
ฟังเพลงของพิทบูครับ พิทบู featuring กับนีโยครับ นะ เพลงใหม่ครับ ชื่อว่า Time Time of or Live River อะไรอย่างอ่านไม่ออกครับ ต้องก็ผมไม่เก่งอังกฤษต้อง ทนหน่อยครับ ครับ ไปต่อกันที่ด่านร้อยสามสิบเก้าเลยครับ เดี๋ยววันนี้เอาแค่ร้อยถึงด่านร้อยสี่สิบพอครับ เอา step นะครับ ปล่อย yellow ไปกันครับ ไม่ดิ เดี๋ยวกลัวคลิปมันยาวเกินไปผู้ชมอาจจะเบื่อครับ เดี๋ยวเอาเป็นคลิปละสองด่านแล้วกันนะครับ ไปหมาดีกว่าตรง
ได้ไม่อยู่ใช่ไหม
ถามว่า ถามว่าทำไมผมถึงไม่อัดในคอมครับนี่ครับคอมก็มีครับ คือผมทำสายที่ว่าสาย ยู เอส บี ที่มาเชื่อมต่อกับคอม หายครับ ถ้าหาเจอแล้วผมจะมาอัดให้ดูในคอมแล้วกันนะครับ ขออภัยที่พูดมากไปนะครับ ผมเพิ่งตั้งชื่อรายการได้ครับ ชื่อรายการว่า ไลน์ Gamer ครับ เนื่องจาก คลิปที่ผมจะอัดจะเกี่ยวกับเกม ไลน์ครับ จะมีเกมเศรษฐี เกมคุกกี้รัน เกมไลน์เรนเจอร์ แล้วที่เหลือก็จะเอามาเพิ่มด้วยครับ เย้เงิน สองพันแปด ก็ยังดีครับ ครับ
แล้วเรา
นั้นคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ